สวัสดีครับผมเจอคุณผมจะมาทำไมครับ Lucky Block Sky PVP นะครับผมเย้ตบมืออีกรอบหนึ่ง
ขยันตบมือจังเลยนะฮะชนะแล้วหยามนะหยามนะ
ก็ไม่กับหมูอะครับชนะมา 2-3 คลิปติดแล้วอะครับ
โอ้จบแล้ว
เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ชนะครับ
มันก็ไม่แน่
ไม่ได้แล้วก่อนมันก็พูดงี้
<laughs> มันก็ไม่แน่ว่ะมันก็แบบอยู่ที่ดวงของเราด้วยนะครับโอเคก็วันนี้เรากลับมาเล่น Sky PvP เช่นเคยแล้วก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้เล่น Lucky Block วิดีโอเกมซึ่งก็แน่นอนครับว่ามีคนคอมเมนต์ชมผมเยอะมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มาชมกันนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราเอา resource pack แล้วกันเนาะพอดีก็แบบว่าอวดแบบ dark sky แบบท้องฟ้าสีดำอะไรเงี้ยเห็นไหมโคตรสวยเลยไอ้คนไม่มี resource pack ก็
เพื่อ ไอโย
ตายไปโอ้โหมีตอนเย็นด้วยตอนเย็นโคตรสวยโอเคเราออกก่อนดีกว่าพร้อมยัง
มาดิ
มาพร้อมแล้วก็ต้นไม้มาเดินครับผมเริ่มที่ต้นไม้เลยครับเปิดสีต้นไม้มากล่องแรก
ขอให้มันหายขอให้ของมึงหาย
ปึ๊บ
โอเค
อุ้ย
ของกูหายแล้วแหละ
ของกูว่าหายจริงๆป่ะ <laughs> บอยของกูไม่ดอกเอ๊ะ อะอะไรอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย
กูขึ้นไปไม่ได้
มันคืออะไรอ่ะ โอ้โหมันแค่เริ่มมากล่องแรกนี่มันแบบโอ้ดวงดีแล้วจบแล้วกล่องต่อไปของเรา อุ้ยดาบ
โหหายไปหลายอันอยู่แล้วเนี่ยหายไป 2 อัน
มาครับ ผมตามที่ผมบอกนะครับ ได้อะไรลองไอ้หมดทุกดาบไปเลย
กูได้ปืนนะทีนะมึงระยะห่างกับกูมากเลยนะ
แย่แล้วแย่แล้วมากล่องต่อไปอุ้ยได้เป็นโคมาต้องลองปะเนี่ยลองไหม
มึงจะลองทุกอย่างไม่ได้นะ
โค <laughs> อุ้ยไก่อย่างนี้ต้องลองเผาไม่เอาดีกว่าทิ้งไปนะครับไก่ของกาก อันนี้รองเท้ามาอ้าย อันนี
กันได้เหรอ้
ถ้าเราแบบตกที่สูงมันจะค่อยลงนะครับ โอ้ย
ยา
<laughs> แค่หลบหลังต้นไม้ก็รอดแล้วเนี่ย อันนี้ได้เป็นชุดก่อเพชร
ได้ชุด Transformer ว่ะ
ได้อะไรนะ
Transformer
โอ้ย Transformer แล้วกูชุดอะไรวะ <laughs> โอ้ยรองเท้าจะแตก
ไม่ใช่ Transformer กูพูดอ่านผิด
รองเท้าจะแตกอย่ายิง
โอ้โห
นั่นแหละหายไปเลยมาต่อไป อุ๊ยโอ้โหบอยดูแบบไม่โดนแบบ lucky block ไม่แต่นิดเดียวอะนะ <laughs> ว้าย อะไรอะโอ้ตกใจหมดเปิดกล่องล่างได้นะไม่ต้องเปิดกล่องบนไม่ต้องไปเหยียบข้างบน
อะไรวะ
ใครมันทำทางข้างล่างนี้แล้วไม่มีบล็อกต่อขึ้นไปเนี่ยเฮ้ย
มึงอะ
ใช่เหรอ เฮ้ยทำไมมันว่างหลายกล่องจังเลย โอ้โหดูแต่ละอย่างอุ้ย โอ้โหใส่แล้วบินไม่ได้เสื้อมากับเสื้อ
ของกูก็
diamond อะไรดีกว่ากัน
ว้าย
<laughs> อะไรจะขนาดนั้นใจเย็น <laughs> ปึ๊บ
เฮ้ยได้แล้วเหรอ
โอ้เสี่ยงโชคอีกแล้วแต่ว่าแบบไม่กิน
ต้องรีบเปิดทุกคน
lucky block เยอะมากนะครับ โอ้ทองทอง เก็บไว้เก็บไว้เผื่อแบบเราได้แบบของบวกนะครับจะได้บวก เยี่ยม
ปั๊บปั๊บปั๊บ ผมได้ของดีว่ะทุกคนเดี๋ยวผมไปหาทีดีกว่า
ปับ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  มาบ่อยจังเลยเนาะไม่ต้องมาก็ได้ไม่อยากเจอ เฮ้ย
บางครั้งเราก็ต้องสนิทกันเข้าไว้ป่ะวะ
บอยมันเงียบหลายกล่องอยู่เนี่ย โอ้โหยิงมาเหอะไม่ติดไฟอะนะโทษทีคือแบบก่อพี่มันดีอ้า
ไอ้บอกก็มึงให้มันติดไฟ
ทำไมมันแกล้งเราเนี้ย ประเด็นคือไม่ตายไงต้องถอดชุดเกราะแบบมามันโหดเกินไป
แล้วเกาะมึงแค่เสื้อมึงโอพีขนาดนั้นเลยวะ
ใช่ เฮ้ยมันว่างหลายกล่องจังอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหบล็อกทำไมบอยรู้สึกดีอะบอยใครทำอะไรบอย
อะ
บอยบอกบอยรู้สึกดี
มึง feel me good
อันนี้ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้มันปาได้นะแล้วมันจะได้เราก็จำไม่ได้เก็บไว้ก่อนแล้วกันจำไม่ได้มีขวดเดียว อุ้ยเสียงโชคว้ายเมื่อกี้บล็อกหาย
ผมว่านี่ผมบินได้วะใช่เราบินได้หรือเปล่าวะไม่ได้ไม่
สรุปบินได้หรือบินไม่ได้ โอ้โหบอยกากว่ะ
บินไม่ได้แล้วกัน
อุ้ยนาฬิกาปลุกแป๊บนึงปิดก่อน มาต่อครับทุกคนเมื่อกี้ผม <laughs> นาฬิกาปลุกนะครับลืมปิด
Holy shit
โอ้ยทำไมของมันเกินจังวะเนี่ยมันไม่ OP เหมือนตอนแรกที่เรารู้จักกันเลยนะ <laughs> มันชักจะหยาบไปแล้วนะเราเนี่ยอุ้ยอันนี้จำได้อันนี้ปลารอบเดียวแล้วตาย
ไหนไหนลองมาดิ
<laughs> ไปบอกไม่ลองอุ้ยแอปเปิลมากินเลย
มึงอาจจะจำผิดอันก็ได้ลองดูดิ
อะไรฮะ สู้เหรอสู้เหรอโอ้ย
อะไรอ่ะ
ทุกคนครับผมติดเชื้อจากไอ้บอยบอยมันจามผมทำให้ผมแบบมึนหัว โอเคหายละ โอ้ยมึนหัวอยู่เลยบอยทำอะไรเนี่ยโอ้โหด่าทำไมด่าไอ้บอยมันตีแล้วมันมึนโหดจังวะ อันนี้อะไรอ่ะ
คือเขาจะบอกแบบ
หุย
มึงมันขยะ
เกงอะไรวะ <laughs> สวยจังเลยก็ได้อยู่นะครับโอ้ย ด่าเรากากเหรอเดี๋ยวรู้เรื่อง
โอ้ยหมดอีกแล้วไอ้
<laughs> หายไปเยอะเลยชอบ ถ้าแบบมันเร็วเกินไปเราค่อยวางเพิ่มเลยครับ อันนี้เป็น lucky potion โอ้เยี่ยมของโคตรดี บอกเลย
เฮ้ยผมได้กางเกงแล้วในสูงก็ได้กางเกง
อันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้เกงที่ไม่ได้ผูกอะไรเลย
อันนี้คือเอฟเฟกต์อะไรไม่รู้นะครับอุ้ยอันนี้กล่องขวัญ OP เราต้องใช้ diamond pickaxe ในการขุดเท่านั้นหรอผมไม่มี
ไม่ได้
diamond อ่ะเดี๋ยวเราหา diamond ก่อนแล้วกัน อันนี้ได้ diamond แล้ว
กูมี diamond หรอเปล่า
มาได้ขุด diamond แล้วมาเรามาขุดกล่องนี้กันดีกว่า มา ปึ๊บอุ้ยกางเกงอะไรเนี่ยผมจำได้ว่ากางเกงเนี่ยมันจะเป็นคู่กับไอชุดคุกกี้นะครับ
ทำผิดแล้วเปล่า
แล้ว อันไหนมันดีกว่ากันวะเนี่ยมันก็พอๆกันเลยอ่ะ
ทำผิดแล้ว จริงๆเราได้ diamond มาเยอะแยะเราก็ไม่ทำอะไรนะทุกคนเพราะมันบวกไม่ได้
อุ้ย โอ้โหดาบมาอย่างนี้แหละที่ต้องการถือแล้วบินได้ไหมแต่ถือแล้วบินไม่ได้ โอ้ยกูกระเด็นเลยเนี่ย กลัวอีกแล้วโอ้ย
กูก็ไม่ต่างจากมึงเลยโอ้เป็นรูเลยทุกคน
ลูเยิบเลิฟอยู่อุ้ยแอปเปิล
โอ้หายก็
อันนี้แอปเปิล
ทุกคนผมเริ่มชินผมเริ่มชินกับการที่มันหายไปแล้วอ่ะ
โอ้โห หายบ่อยเนาะ
หายบ่อยมากเลย
อันนี้แอปเปิลก็ดีอยู่นะครับคือแบบกินแล้วแบบสุดยอดมากเลยเอฟเฟกต์เนี่ยบอกเลย กินทีเนี่ยเจอกันอีกทีโลกหน้าเลยนะครับเกม crash แน่นอนอุ้ย
พอกินแล้วต้องพูดพอกินแล้วต้องพูดว่าอะไรต้องพูดว่า
เสียงโชค backpack backpack อุ้ยรองเท้าจะครบเซตแล้วนะขาดแค่หมวกนะ
backpack ก็ได้
บอกไว้ก่อนเลย
ว้า
อันนี้ดาบเดิมนะครับเรามีแล้วโอ้โหแต่ ดาบเดียวกันเลยนี่หว่าทิ้งไป ผมรู้นะครับว่า sharpness X เนี่ยมันคือ10นะครับทำไมบอยเก่งเลยอะ บอยรู้ได้ไงวะ
เก่งไง
อุ้ยกล่อง OP อีกแล้ว ปึ๊บอู้นี่แหละโอ้โหทิ้งดาบนี้ไปเลยโอ้ย ทิ้งเถอะทิ้งไปแล้วไม่เป็นไรก็แค่ชุดเกราะกาก
ที่ไหนไม่ดีทำไมพูดคำว่ากล่าวมาได้หน้าได้นะ
<laughs> อันนี้กล่อง โอ้ยทิ้งไปทิ้งไป lucky block
ของกูหายเกินครึ่งเกาะแล้ว
เหรอ
ส่วนมากเปิดถ้าสมมติว่าเกาะมีประมาณ64อ่ะกูเปิดได้แค่4เปิดได้แค่4อ่ะ
<laughs> ขนาดนั้นเหรอวะ
ไม่กูโม้
มาอุ้ยเกาะแล้วก็หายเหมือนกันมาเสี่ยงโชคโอ้โหทีช่วยด้วย รวยอีกแล้ว เศร้าเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะเหมือนบอยตอนแรกใช่ไหมเฮ้ยแต่วันนี้มันเป็นดาว มันคือแร่ด้วย มันจะได้อะไรวะเนี่ย ไม่บอก อุ้ยดาวอังคารสุดยอดสุดๆไหนได้อะไร อ๋อดาบนี้เรามีแล้ว โอ้โหแต่ว่าอันนี้เอฟเฟกต์มันน้อยไปนิดนึงนะครับ
ไอ้ยู
ฮะ
ดูชุดเกราะกูสิ
แล้วไง
เพราะว่ากูก็มีเหมือนมึงแล้วยังไงล่ะ
ไม่เป็นไรแล้วก็มีแร่แล้วเหมือนกันนี่แร่ดาวอังคาร
จริงอะ
มีแล้วเหมือนกันนี่ บอกเลยใส่ชุดแล้วระวังเกม crash นะ <laughs> เอ้ยระวังตาย bug นะ
หรอ คนเดียวกูหรอ
นี่มาครับเราก็เอาบล็อกมาบวกนะครับ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรารีบเปิดให้มันหมด
ใช่ มาครบเซตและชุดก่อดาวอังคาร
ครบก่อนมึงอ่ะ
ครบแล้วใช่เหรอเราครบมาตั้งนานแล้ว
ใช่เราครบมาตั้งนานแล้ว
ใช่อ้ายล่วงอีกแล้ว <laughs> ล่วงบ่อยจังเลยวะเนี่ยมาเปิดต่อใกล้หมดแล้วนะครับแล้วก็มารีบเปิดให้มันหมดกันดีกว่า
ทุกคนไปเราเปิดรัวๆเลยทุกคน
อันนี้ดาบอะไรวะเนี่ย
เปิดรัว
ปับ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  ไม่แน่นะคิดเนี่ยชนะอันนี้เป็นแอปเปิลมาโอเคโอ้โห โอ้โห
โอ้ยอย่าฝันเฟืองนะแม่ครับ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
คุณมีที่ทำให้ผมตายเหรอคุณมีอะไรทำให้ผมตายได้เหรอ
ไม่บอก ใส่รองเท้ามันบินได้นี่มา สรุปก็คือใส่รองเท้าบินได้ไม่ได้ใส่กางเกงจำผิด อันนี้ได้แล้ววะเนี่ย ไประหว่างรอมันเราเปิด
เสร็จแล้ว
มาแล้ว อุ้ย ขอลองสกิดทีนึง เอ้า ปุ่มสลับปะ
สลับ
เออนี่แหละ <laughs> ได้แล้วไอ้ที่มันตีแล้วปุ่มสลับโอ้ย อะไร
กูก็มีอ่ะมึงตีกูกูก็ตีกลับได้มึงกับกูก็ไม่ได้สู้กันทั้งที
โอเคเดี๋ยวขอเปิดก่อนแล้วกันนะแล้วเจอกันนะ อุ้ยแอปเปิ้ล โอ้โหบอกเลยว่าอาจจะกินไม่ได้หมดนะครับทุกคนก็ต้องเข้าใจนะว่าเกมมันจะ crash แต่ว่าคอมผมไม่ได้กากนะ อันนี้อะไรอ่ะ
ลักกี้บล็อกมันกากว่ะทุกคน
เดี๋ยว โอ้โหนี่หายไปครึ่งเกาะ โอ้โหเพชรทองหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคครับตอนนี้พวกเราสองคนก็เปิด lucky block เสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็ไปสู้กันดีกว่านะครับโอเคนะครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแต่ผมจะไปสู้กันแล้วนะครับก่อนที่จะไปสู้กันนะคนอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe ให้เราสองคนผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราต่อไปเนาะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มปายาเฟกกันเลยดีกว่ามาอ๋อนี่กินได้ ไหนกินดูซิโอ้ย โอ้โห มันสุดยอดจริงเลยว่ะบอย อีกสักลูกเป็นไหมอีกสักลูกเกม crash เอาอีกสักลูกไหมเกม crash เอาอีกลูกไหมเอาอีกลูกไหมพอแล้วเดี๋ยวเกม crash แป๊บนึงแป๊บนึง
มันกลัวมันกลัวครับ
กลัวสิครับโอเคมาพร้อมแล้วพร้อมยัง
มาดิมาดิ
พร้อมแล้วก็มาเลยครับมาบอกเลยคลิปนี้จะไม่แพ้อีกแล้วถ้าแพ้นี่โอ้โหมันจะมากเกินไปละ โอ้มันมีปืนเราต้องเอาดาบนี้นะครับลักลอบโจมตี
ทุกคน เรารักษาระยะไว้ทุกคนเรารักษาระยะ
ไม่โดนปะ เออโดนแล้วเราจะไม่โดนนะครับ เอ้ยปาไม่โดนโอ้ยไอ้บอยปาไม่โดนนะโอ้โหจบแล้วไม่นะไม่ตายเรา
ทุกคน ผมสถานะผมกันสถานะนั้นเลยผมกันสถานะที่ทุกคนที่โดนด่านั่นตีอ่ะ
บอย ของกูสลับ <laughs> ของมันสลับ
เรา ผมว่าตอนนี้ผมก็ชนะอีกคนเคยวะ
ขอสลับไอ้ที่หายโอ้ย
สู้ข้างล่างเดี๋ยวสู้ข้างล่างเดี๋ยวสู้ข้างล่างมา
มาลงมาสักทีสิ
โอ้โหตีโคตรไกลอ่ะ กว่าคุณจะบินไปถึง เรามาปิดฉากกันเถอะทุกคนโอ้ยมึงตีกระเด็นไกลยัง
ยังไงอะ บิดฉายยังไงอะ อ้าย ว้าย
เฮ้ย
ถอดกางเกงถอดเสื้อถอดกางเกง
เดี๋ยวมึงไม่รอนับก่อนอ่ะ
ถอดรองเท้า
ยังไงกูก็ไม่ตาย ไป ยังไงกูก็ไม่ตาย
โอเคก็ถือว่าคลิปนี้นะโอ้โหสู้กันมาตั้งเกือบ4 นาทีไม่เกือบมา 4นาที
เดี๋ยว ต้องใช้เทมลับ
ไหน จ้า หมดแล้วไม่โดนไม่โดนไหวไหวไหว
ไอ้ไม่ตาย มันโดนแล้วไม่ตายบอกว่าวะเดี๋ยวลองก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลอง game mode ดูเนาะเดี๋ยวเราเสกไอ้เมื่อกี้มาปลาใส่บอยดู
มานี่ ไปมันไม่มีค่าเว้ยอ้าว
เอ้าทำไมเราตายแต่ปลาบอยไม่ตาย
คลิปผมจะล่างไงเนี่ย
ชนะบ้าอะไรมึงปลากูไม่โดนโอเคนะก็ถือว่าคลิปนี้นะเราก็เสมอกันไปนะดีนะเนี่ยเราไม่แพ้ดีใจสุดๆเลยนะครับไม่เคยดีใจในขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับโอเคครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเราสองคนผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
ทุกคนยินดีครับเดี๋ยวจะถึงเราฉลองกันไป